สวัสดีครับเขาตะแขวเจ้านุ่มสามทิดชาแนลมากแล้วครับผม ครับเสาร์นี้กลับมาพบมาพอกับสามทิดคือเก่าพี่น้อง ครับเสาร์นี้ก็มาทักทายสบายดีพี่สบายดีน้องเขาอยู่บ้านอยู่ซองนี่นะครับอยู่เฮือนอยู่ บ้านนี่แหละ พอดีฝนมัน ลิ่นมันตกเนาะครับ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดแล้วล่ะ แต่ว่าก็บ่แห้งดอกพี่น้องเป็น depression เป็นพายุกระตรงตามที่กรมอุตุเขาเตือนมาอยู่ มันสิตกช่วงวันศุกร์วันเสาร์ไปนี้ครับ ตกบ่แห้งแต่ว่ากะน้ำกะไหลแช่ค่าไหลห้างลิ้นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนอื่นเสาร์มื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบครับวันที่ยี่สิบมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ กับเสาร์บรรยากาศฝนตก หน้าเฮาดินเฮาสิแห้งแน่ก็ตกลงมาอีกครับแต่ก็ดีแน่บ่ตกแห้ง สามทิศกับว่าเสียทิศลาไปไถให้มืด นี่มืออื่นไปนี่แหละครับ มันแห้งขีด ไถได้บ่ขันเป็นจังสิ เพราะว่าช่วงนี้ที่ลาก็เลี้ยงปั้น ของเพิ่นที่เพิ่น สิให้ปั้นอยู่นะครับแกว่าสิปั้นฮอดมือนี้มืออื่นมือฮื้อแกสิเอาผานใส่แท่น ลอตเตอรี่เนาะครับ ฝนมันตกมันลิ้นมากสิสิได้ปั้นง่ายบ่ ถ้ามันตกแห้งถ้ามีน้ำอยู่ในหน้าขังสามทีก็ว่าสิว่านตุ่มว่านน้ำไปเลยครับแต่ว่าถ้ามันตกซ้ำนี้มันคือสิบ่ขังดอก แต่ล่อไปล่อไปเรื่อยๆครับ ชาวไร่ชาวนาเขาก็เริ่มว่านเริ่มเฮ็ดกันหลายหลายเจ้าแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศ จะเป็นแบบนี้ครับพายุดีเว พายุเข้าน่าสิกลายเป็น depression เป็น อีหยังไปแล้วล่ะคือสิบ่แห้งปานใดดอกคันเป็นลักษณะนี้ครับ นี่ครับลำไยกระโดกดกเด้ปีนี้อยาก พี่น้องอยู่ไก่เมาไปอยากไปกินนะพี่น้องเด้อแต่ว่าแห่งบ่ทันได้ ทำมาทันได้แก่ครับ ต้นน้อยๆนี่ครับต้นบ่ใหญ่ต้นนี่ พูดนะดกอ้อมไปเลยครับ นี่ดกครับดก ลำไยปีนี้ดกดกทุกเจ้าครับทุกเจ้าบ่บ่บ่เฉพาะของสามทิศเนาะครับเนาะ ของผู้อื่นก็ดกคือกัน นี่ลำไยสิเป็นลำไยพันธุ์สีชมพูครับ นี่ครับนี่ดก ดกเลยล่ะ ต้นนี้ก็ดกครับอันนี้ต้นต้นนี้เพิ่งปลูกครับต้นน้อยนี่ก็เป็น นี่ มีลูกมีหน่วยคือกัน นี่ เป็นของเพื่อนบ้านครับผมฟังทางผม ต้นนี้ก็ดกครับเลย ดกคือกัน บ่ได้ออกไปทุ่งไร่ทุ่งนาครับมื้อนี้ไปมาแล้วละบ่มันมาบ่ได้ออกไปดอกฟ้าวไปเกียร์ไก่เกียร์หยังครับ ก็เลยบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำ ก็เลยมา ทักทายสบายดีพี่สบายดีน้องเขาอยู่บ้านนี่ครับโอ้ยดกแข้งอยู่ดี ห่านเขาก็ตั้งแต่เฮ็ดไว้พุ่นละพากันเฮ็ดไว้ก็ หมองอยู่หมองเศร้าย่ำพักย่ำมื้อเว้นครับ เย็นดีอยู่หมองนี้พี่น้องคนก็มา นั่งมาเล่นน้ำยุทธแต่ว่าบักหว่าสมผู้นี่ครับอยู่บ้านเอิ้นบักหว่าสมผู้นะครับบักหว่าใหญ่นะ หลายพุ่นนะตกลงมาน้ำพื้นดิน ตอนนี้เริ่มสุกแล้วครับอยู่ทางเทิงนี่หลายอยู่ครับ มีต้นนี้ต้นเดียวครับอยู่ในบ้าน พุ่นนะเต็มพื้นเลยครับ คนกินแน่นกกินแน่ตอนนี้มันเริ่มสุกแล้วทางผีมันจังว่าหย่อนแสงหมดแม่นครับเงือดครับทึกๆหมด ไม่เห็นดอก นี่ครับบรรยากาศ ก็สิประมาณนี้ นี่ทางรอบหมู่บ้านครับนี่ก็สิรอบไปทางนี้ก็สิไปบ้านยานางอยู่นี่ครับ ทางนี้ก็สิไปกลางบ้านครับ นี่ ลำไยก็ได้ นี่มันยืนลงมาทางถนนครับดกแห้ง กูนะ เงือดหย่อนแสงปะ ฝนก็ลิ้นแห้งลิ้นควายปล่อยๆมาเรื่อยๆครับ บับพี่น้องเป็นคลิปสั้นๆมา ฝากมาคุยมาบอกมาจากกับพี่กับน้องเฮาเช้านี้ครับเช้าบรรยากาศ ฝนลิ้นฝนตก บรรยากาศเป็นตะนอนมื้อนี้ บรรยากาศดี เฮ็ดเวียกก็คือสิเฮ็ดบ่ได้ปานใดดอกแต่ว่าสามสิบสิไปทำการทำงานครับมื้อนี้ เช้านี้ สิได้ไปทำงานครับมื้ออื่นจังสิหยุดเนาะ ไปสำหรับบรรยากาศฝนตกบรรยากาศเช้านี้บรรยากาศในหมู่บ้านบรรยากาศอยู่เฮือนสามทิศก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ซับนี้ก่อนครับ ครับท้ายนี้สามทิศก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮามุสุขทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับคลิปหน้าสามทิศสิพาพี่พาน้องไปยังกระจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิศก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ